แต่หนูไม่ชอบกินขนม
มีวิวแชร์ก็ดีนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับกิจกรรมปั่นจักรยาน
คุณนิวไปเข็นวิวแชร์ครับ
<laughs>
ไปไปไปที่รักเดินตามมา เนี่ยจักรยานที่รัก เอ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง ที่รักที่รักมานี่ครับที่รัก อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เอ้า มันเอาไปแล้ว
จักรยานล้มก็
เขาต่อแถวกันอยู่
ไปเลยที่รักรอก่อนรอก่อน เร็วขึ้นดิขึ้นดิขึ้นเร็ว เร็วไป
เดี๋ยว เย้
นั่นแหละไปเลยสวย ดีมากคนสวยไป
โอ๊ยโอ๊ย
คันนั้นยิงมาไม่ได้ไหม
ไม่ขับยากจัง
ตกน้ำไปอะค่ะ
รอหรือไงกี้ กี้รอนี่
เกือบตก
ไม่ได้ไม่ได้กดที่ปีดิ
ลงมาทำไม
ไปเลย
มันมันเลยมันเลย
ขึ้นที่จ้า
จะตายไหมเนี่ย เดี๋ยวขวาเลี้ยวซ้าย
โอเคพร้อมพร้อมกันยังคะพร้อมยัง เราอยู่ที่ขับเจ็ดนะคะทุกคนเปิดแผนที่พร้อมกัน เราจะผ่านจากที่นี่ไปยังธงเขียว เห็นธงเขียวที่มีคน mark ไว้ไหมคะ
รูปอะไรขึ้นมา
อยู่ข้างโรงพยาบาลไทยกอสเห็นปะ
เออ
ตรงนั้นมันจะเป็นแคมป์ทหาร เราจะมีตำรวจไปซุ่มอยู่ในนั้น ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของตำรวจที่ออนไลน์อยู่ แล้วก็ พอเสร็จจากนี้ปุ๊บ
ครับ
ให้ยิงตำรวจให้ตายให้ได้ศพหนึ่งปุ๊บปั่นจักรยานไปต่อที่ แก๊งไฮเอาสาม แก๊งไฮเอาสามก็จะมี
โหโคตรไกลเลย
จักรยานพังจักรยานหายวิ่งอย่างเดียวนะคะ แก๊งไฮเอาปุ๊บเนี่ย แก๊งไฮเอา ยิงให้ได้สองศพปั่นกลับมาหาดีเซิร์ตที่ ขับเจ็ด เรารออยู่ที่ขับเจ็ดนะคะ
ของไอ้เน็ต ดูตังค์แอดดิ
เอาตาย เอาตาย เอาปืน
ขวา แล้วนายสีดำ
ตายก่อน
ปืนโดนยิงก่อนด้วยนะ
เดี๋ยวเรา mark ไว้แล้วเนี่ย
Go
ไป <laughs> ไม่มีใครปั่นเลย ไปแล้วไปแล้ว
ไม่วิ่งไงเดี๋ยวต้องไปจอดหลบหลบก่อน
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเราไปที่จุดแรกนะคะ
หรอ
โอ๊ย
ไม่มีไม่มีเพราะว่าเขาจะไม่ยิง
แทบตาย
เอาที่เราใกล้แล้วเหรออ๋ออ๋ออ๋อชนชน
ใครขับเฉียววะเนี่ย
แอดมินบอกว่าเขาจะไม่ยิงออก
แทบ
นี่เราก็ไปอยู่เข้าใกล้แล้วเราก็
สามร้อยเมตร
แล้วอยู่
สามร้อยเมตร
เออ
คุณเข้ามาแล้วเขาก็ยิงสิ
โอ้ตายหนึ่งต่อหน้า
ไอ้
ไปไหนไม่ได้
ตายกันหมดเลย
เออ โอ้ยนึกน่ะตายเลย
หมด